May Clay.
วันนี้ใช้ดิน3สีค่ะ แดง เขียว แล้วก็สีอะไรดีเนี่ย สีเหลืองอ่อน สีครีมครีมนะคะ 3สีปั้นอะไร วันนี้จะปั้นสตรอเบอรี่ สีแดงนี้ก็จะเป็นส่วนลูกสตรอเบอรี่ ต้องปั้นให้เป็นทรงสตรอเบอรี่นะ แต่วันนี้จะใส่นี่ด้วยลวดนะ เดี๋ยวต้องงอมานิดนึง มันจะได้แข็งแรง ส่วนที่เราใส่ลงไปในเนื้อน่ะ ต้องงอมานิดนึงนะคะ ถ้าเราจิ้มไปตรงๆเนี่ย บางทีมันหลุดได้นะ ประมาณนี้นะคะ งอๆหน่อย โค้งๆ แล้วก็ใส่ลงไป แบบนี้ แล้วใส่ลวดทำไม ใส่ลวดเพื่อให้มันแข็งแรงนะคะ กลัวว่าก้านมันจะหักนะ เพราะว่าก้านมันเล็กนิดเดียว ทำโค้งๆหน่อย ทีนี้ก็ปั้นให้เป็นทรงลูกสตรอเบอรี่กัน ได้แล้วนะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไป จิ้มมันก่อน เม็ดพวกนี้มันก็ไม่ได้เรียงเนาะ จริงๆแบบนี้ก็สวยแล้วนะคะ ก็ได้อยู่นะ ครีมเหลือง เอามานิดเดียวก่อน อันนี้ราคา ตรงนี้ราคา เป็นงานยากอีกแล้ว มันก็ไม่เชิงว่างานยากนะ แต่ว่ามันเยอะ กะประมาณก่อน เท่านี้ ได้ไหม ทรงมันจะเป็นทรงแบบรีๆหน่อยนะ โอ๊ย เม็ดแรกไม่ค่อยสวยอ่ะ เม็ดแรกไม่ค่อยสวยอ่ะ มันแบน <laughs> เม็ดต่อไป ว่ากันใหม่ อย่าไปแก้มัน เดี๋ยวยิ่งไปกันใหญ่ ใช้กับนิ้วนะ ใช้กับนิ้วมันจะได้ป่องๆนี่ นะโอเค ทีนี้ จัดการทำเม็ดมันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปใส่ทีเดียวเลย ได้นิดนึงก็ใส่ก่อนใจร้อน เลอะหมดแล้วอะมือติดขาวๆหมดแล้ว เปรี้ยวนะ เสร็จแล้วสตรอเบอรี่ เรียบร้อยแล้วเม็ดสตรอเบอรี่หนึ่งลูกกว่าจะเสร็จก็เหงื่อตกเลย ประมาณนี้นะ อาจจะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ดูเป็นสตรอเบอรี่หรือเปล่าสตรอเบอรี่ใช่ไหม ต่อไป มาทำในส่วนของใบมันนะคะ สตรอเบอรี่ไปไว้ก่อน ใบของมัน ใบมันประมาณไหนประมาณนี้ใหญ่ไปไหม เดี๋ยวลองก่อนนะคะ ประมาณ ก็ได้นะ 9 10 11นี่อาจจะเยอะไปเนาะ ก่อน ประมาณนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ใบ ประมาณนี้เอาให้เกินไว้ก่อน เหลือไม่เป็นไร เหลือไม่เป็นไรอย่าให้ขาด ทำลวดลายหน่อย นี่คือยาวเกิน ใบมันยาวเกินไป เดี๋ยวเราไปปลูกข้างบน ใบใหญ่ๆก่อน ขอตัดหน่อย หลังจากที่ตกแต่งใบสตรอเบอรี่นะคะ มือเราก็ไปจับเอาที่ลูกมันอะตอนนี้แบนเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้ว โอเค นี้เอาไปอบค่ะ สตรอเบอรี่อบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ได้แล้ว แต่รู้สึกว่าอยากทำอีกหนึ่งลูกก็เลยจัดมาอีกหนึ่งลูก ลูกใหญ่กว่า ใหญ่กว่าเดิมนะ ใช้วิธีการเดิมเลยค่ะ แต่ว่าจะใส่ใบอีกแบบหนึ่งนะ ก็คือจะเอามาต่อข้างนอกก่อนแล้วใส่ทีเดียวเลย มาดูว่าทำยังไงนะคะ ผ่านการอบเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกเล็กลูกใหญ่ มันเป็นสตรอเบอรี่ไหมคะ
May Clay.